ครับวันนี้เราก็จะมาทำโจทย์การหาแรงลัพธ์นะครับ ซึ่งทำมุมต่างๆนะครับ ว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ นายกออกแรงดันวัตถุไปทางขวา สาม นิวตัน แล้วนายขอมาช่วยดันไปทางขวาอีก สอง นิวตัน ส่วนนายคอออกแรงต้าน หก นิวตัน แรงลัพธ์มีขนาดเท่าใดและทิศทางใดนะครับอ่าข้อนี้มีสามแรง แล้วก็วาดรูปออกมานะครับ ก็จะได้ว่านะครับนายกสามนิวตันนะครับนายขอสองนิวตันนะครับ ดันทางนี้ ส่วนนายคอดันไว้หกนิวตันอ่าไปทางซ้ายนั่นเองนะครับถ้าต้านไว้นะครับ คราวนี้นะครับ <coughs> เราก็จะมาเขียนเป็นสมการว่าอย่างไรครับ แรงลัพธ์ก็เกิดจากเอาแรงนะฮะ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง นะครับนะเราให้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ อยู่ด้านเดียวกันอ่าเป็นบวกนะครับ แล้ว เอฟ สาม ก็คือแรงของนายคอนั่นเองนะครับ ซึ่งทิศทางตรงข้ามเราก็ใส่เป็นลบนะครับอ่ะเราก็แทนค่าเข้าไปครับ ก็จะได้ว่าสามบวกสองลบด้วยหกนะครับ ได้คำตอบคือลบหนึ่งนะครับอ่าลบหนึ่งไปทางขวานะครับ เพราะว่าเราคิดนะครับ เริ่มต้นก็คือไปทางขวานั่นเองนะครับ ได้ออกมาลบหนึ่งนะครับ แสดงว่าถ้าเราจะตอบว่าหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่าทิศทางมันไปทางซ้ายนั่นเองนะครับ ก็คือแรงลัพธ์สุดท้ายก็คือไปทางซ้ายนั่นเองนะครับครับมาดูในข้อที่สองนะครับ นายก็ออกแรงดันวัตถุไปทางขวาห้านิวตัน นายขอมาช่วยดึงไปทางขวาสามนิวตันอีกนะครับ แล้วนายคอออกแรงต้านไว้ไปทางซ้ายหกนิวตัน แรงลัพธ์มีขนาดใดนะครับ ก็วาดรูปนะครับนายกนะครับ ดันห้านิวตันนะครับ นายขอดึงนะครับสามนะครับ แล้วนายคอต้านไว้นะครับอ่าก็ดูลูกศรนะครับ ทิศทางไปทางไหนนะครับอ่าอ่านายกนายขอไปทางเดียวกันนะครับ ส่วนนายคอทิศทางตรงข้ามนะครับ เราก็จะเขียนเป็นสมการเลยนะครับว่าซิกมา F ก็คือเอา เอฟ หนึ่ง อ่าเป็นบวก เอฟ สอง ก็เป็นบวกนะครับอ่า เอฟ สาม ก็คือออกแรงต้านนั้นเป็นลบนะครับ ก็จะได้ว่า เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง ลบ เอฟ สาม นะครับ แทนค่าเข้าไปครับ ก็จะได้ว่าเป็นห้าบวกสามลบหกอ่ารวมกันแล้วได้เท่ากับสองนะครับ ไปทางขวานั่นเองนะครับอ่าคราวนี้มาดูข้อที่สามนะครับ มีแรงดึงวัตถุไปด้านบนห้านิวตัน มีแรงอีกด้านบนอีกสามนิวตันนะครับ วัตถุมีทิศทางนะครับไปด้านล่างน้ำหนักของวัตถุสิบนิวตันแรงดึงดูดของโลกนี่ครับเท่ากับสิบนิวตัน แรงลัพธ์มีขนาดเท่าใดและทิศทางเท่าใดนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ดึงสองแรงพร้อมกัน วัตถุนี้มีน้ำหนักเท่ากับสิบนิวตัน ถามว่าแรงลัพธ์จะมีขนาดเท่าใดและไปทางที่ใดนะครับอ่ะเราก็เขียนได้ว่า เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง นะครับอ่าเราทิศทางขึ้นเป็นบวกนะครับ บวกกันแล้วลบ เอฟ สาม นะฮะคราวนี้นะครับ เราก็จะได้ว่านะครับห้าบวกสามลบสิบเท่ากับลบสองไปด้านบนนะครับอ่าถ้าทิศทางคิดว่าไปด้านบนก็คือมันติดลบนะครับ ถ้าจะตอบว่าเป็นบวกก็คืออะไรฮะแรงลัพธ์จะเท่ากับสองนิวตันไปด้านล่างเองนะครับ วัตถุจะเคลื่อนที่ลงนะครับ เนื่องจากแรงด้านล่างมากกว่านะครับอ่าอ่ะคราวนี้มาดูในโจทย์ข้อที่สี่นะครับ ออกแรงไปทางทิศตะวันออกเก้านิวตันนะครับ แล้วนายขอมาช่วยดึงไปทางทิศใต้สิบสองนิวตัน แรงลัพธ์มีขนาดเท่าใดและทิศทางเท่าใดนะครับ ข้อนี้ทำมุมเก้าสิบองศาต่อกันหรือนะฮะตั้งฉากกันนั่นเองนะครับอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าไปทางทิศตะวันออกเก้าและทิศใต้สิบสองนะครับ สุดท้ายนะอะไรก็คือใช้ทฤษฎีอะไรครับพีทาโกรัสครับ ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอ่ะแทนค่าเข้าไปครับ ก็จะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับเก้ากำลังสองบวกสิบสองยกกำลังสองอ่าทำยังไงต่อครับเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะครับอ่าสิบสองยกกำลังสอง ร้อยสี่สิบสี่นะครับ บวกกันเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้านะครับ c กำลังสองเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าถ้า c เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือถอดรูทสองร้อยยี่สิบห้าได้เท่ากับสิบห้านั่นเองนะครับ เพราะนั้นแรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับสิบห้านิวตัน มีทิศทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับอ่ามุมไซน์คอสแทนนะครับ เราจะต้องท่องให้ได้นะครับอ่ามุมไหนเป็นมุมไหนนะครับ ก็ต้องไปฝึกท่องนะครับ ให้จำขึ้นใจนะครับ ใช้บ่อยๆก็จะเกิดความเข้าใจเองนะครับ ซึ่งมุมนะครับ หลักๆนะครับ มันก็จะตรงข้ามกันนะครับนี่ตรงข้ามกันด้วยนะครับ มุมศูนย์ตรงข้ามมุมเก้าสิบนะครับ มุมสามสิบตรงข้ามมุมหกสิบมุมสามสิบเจ็ดตรงข้ามมุมห้าสิบสามมุมสี่สิบห้าอยู่ตรงกลางนะครับไซน์คอสมีขนาดเท่ากันนะครับ ท่องแค่ค่าไซน์ค่าคอสนะครับ ส่วนค่าแทนก็คือเอาไซน์คอสหารกันนั่นเองนะครับ ครับมาดูในข้อที่ห้านะครับ นายกออกแรงดันวัตถุไปทางทิศตะวันออกสองนิวตัน แล้วนายขอออกแรงดึงทำมุมนะครับเดิมห้าสิบสามองศา อ่าโดยแรงห้านิวตันนะครับแรงลัพธ์มีขนาดเท่าใด และทิศทางใดนะครับ แรงสองแรงมีขนาดทำมุม ห้าสิบสามนะครับไม่ใช่มุมศูนย์ไม่ใช่มุม หนึ่งร้อยแปดสิบไม่ใช่มุมเก้าสิบ สูตรที่ใช้นะครับก็คือมุมใดๆก็คือสูตรคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก สอง เอ บี cos เซตา แทนค่าเข้าไปครับ c กำลังสองอ่า a ก็คือสองยกกำลังสองนะครับ บวก b ยกกำลังสองคือห้ายกกำลังสองครับ บวก สอง a คือสอง b คือห้า คูณ cos ห้าสิบสาม นะครับ ก็ จัดการนะครับ จะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ c นะครับสองกำลังสองเป็นสี่นะครับ บวกห้ายกกำลังสองคือยี่สิบห้า สองคูณสองคูณห้าคูณเรียบร้อยเป็นยี่สิบนะครับ คอสห้าสิบสามตามตารางเมื่อกี้นะครับเท่ากับสามส่วนห้านะครับ <coughs> ยี่สิบตอนห้าได้สี่ สี่คูณสามก็สิบสองนะครับ อ่าพจน์ข้างหน้ารวมกันสี่บวกยี่สิบห้าก็ยี่สิบเก้า รวมกันเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ ดังนั้น c ก็คือ รูทสี่สิบเอ็ดนะครับอ่าซึ่ง เราถอดเป็นรูทไม่ได้ก็ติดไว้นะครับ อ่าติดไว้ <coughs> ก็ตอบได้ว่านะครับแรงลัพธ์เท่ากับ รูทสี่สิบเอ็ดนิวตันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะครับอ่า ก็ วันนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ